ว่ากันว่า ที่ซึ่งขอบฟ้าจรดกับแผ่นดินอันแห้งแล้ง มีสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ถูกกล่าวขานด้วยเสียงกระซิบอันหนาวเหน็บ นามว่า หุบเขาไร้เงา ตำนานกล่าวว่า ผู้ใดที่ย่างกรายผ่านเส้นทางหินผาและป่าสนในหุบเขานี้ จะทิ้งไว้เพียงรอยเท้าเดียว คือรอยเท้าที่เดินเข้าไป และไม่เคยมีผู้ใดมีชีวิตกลับออกมาอีกเลย ราวกับว่า วิญญาณของผู้เดินทางได้ถูกฉุดกระชากออกจากร่าง ก่อนที่จะทันได้หลุดพ้นจากสายหมอกแห่งหุบเขานั้น ในหุบเขาไร้เงานี้เอง เป็นที่พำนักของไปอิง ปีศาจจิ้งจอก ผู้มีความงามเป็นดั่งภาพวาด นางต้องกินแก่นวิญญาณของมนุษย์ เพื่อคงสภาพกายเนื้ออันเย้ายวนเอาไว้ มิฉะนั้นร่างของนางจะเหี่ยวเฉาและกลับคืนสู่จิ้งจอกแก่ชรา ไปอิงเคยทำผิดพลาดมหันต์เมื่อครั้งที่ความหิวโหยเข้าครอบงำ นางได้ช่วงชิงวิญญาณของผู้บริสุทธิ์ไปหนึ่งดวง ซึ่งบาดแผลจากความผิดนี้ได้กลายเป็นตราบาปอันเจ็บปวดที่กัดกินใจนางตลอดมา ตั้งแต่นั้นไปอิงจึงได้สาบานต่อฟากฟ้าว่า จะไม่แตะต้องวิญญาณที่บริสุทธิ์อีก นางเลือกที่จะซ่อนตัวอยู่ตามเส้นทางเปลี่ยวที่ถูกใช้โดยพวกโจรผู้ร้าย หรือในป่าลึกที่พวกนักโทษหนีคดีมาหลบซ่อน มีเพียงวิญญาณที่แปดเปื้อนและชั่วช้าเท่านั้น ที่จะกลายเป็นอาหารเพื่อต่ออายุขัยของนาง นางคือเพชฌฆาตในความมืด เป็นผู้พิพากษาของคนนอกกฎหมาย และเป็นผู้รักษาสมดุลอันบิดเบือนของหุบเขาไร้เงา แล้ววันหนึ่ง ท่ามกลางความมืดมิดของการเฝ้ารอคอยวิญญาณที่สมควรตาย แสงสว่างก็ได้ปรากฏขึ้น ซูเหยียน ชายหนุ่มรูปงามที่มีรอยยิ้มอันสงบ และดวงตาที่ใสกระจ่างราวกับหยาดน้ำค้างยามเช้า ได้เดินทางผ่านหุบเขาไร้เงา เขามิใช่โจร มิใช่นักโทษ แต่เป็นเพียงชายหนุ่มผู้บริสุทธิ์ที่มีคุณธรรมและเปี่ยมด้วยความเมตตา ไปอิงเฝ้ามองเขาอยู่ห่างๆจากเงาของต้นไม้ใหญ่ นางตั้งใจจะปล่อยให้เขาเดินผ่านไป แต่หัวใจที่แข็งกระด้างของนางกลับอ่อนลงเมื่อเห็นเขาแบ่งปันน้ำดื่มเล็กน้อยให้กับนกที่บาดเจ็บ ความรักที่บริสุทธิ์และไร้เดียงสา ได้ก่อตัวขึ้นในใจของปีศาจจิ้งจอก อย่างไม่มีผู้ใดคาดคิด ไปอิงเปลี่ยนจากการเป็นนักล่ากลายเป็นผู้พิทักษ์ นางคอยแอบเฝ้าดูซูเหยียนอย่างเงียบๆ คอยกำจัดพวกโจรที่อาจหมายชีวิตเขา และบางครั้ง นางก็แอบนำอาหารไปวางไว้ในเส้นทางเดินของเขา ด้วยความตั้งใจที่เต็มไปด้วยความรักที่ไม่อาจเปิดเผย วันแล้ววันเล่า ที่ซูเหยียนได้พบกับผลไม้สดที่ถูกจัดวางไว้ ราวกับมีคนคอยดูแล จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า ไปอิงก็พลั้งเผลอเผยตัวออกมาให้เขาได้เห็น ซูเหยียนไม่ได้หวาดกลัว เขาเพียงแค่ยิ้มอย่างอ่อนโยนให้แก่นาง ท่านนี้เองคือแม่นางผู้มีเมตตา การพบกันครั้งนั้นเป็นดั่งบทกวีแห่งความฝัน ไปอิงได้สัมผัสกับความรู้สึกที่นางไม่เคยได้รับ คือความสนใจที่จริงใจ ซูเหยียนดูจะสนใจนางอย่างจริงใจ ยิ่งซูเหยียนแสดงความเสน่หาเท่าไหร่ หัวใจของนางก็ยิ่งถูกตรึงไว้กับเขามากเท่านั้น ความรักทำให้ปีศาจตาบอด ไปอิงตกอยู่ในภวังค์แห่งความสุขจนประมาทเลินเล่อ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ภายใต้แสงจันทร์เต็มดวง เรื่องราวทั้งหมดก็เปิดเผย ในห้วงเวลาที่ไปอิงกำลังเคลิ้มเคลิ้มในอ้อมกอดของความรัก ซูเหยียนได้กระซิบด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาและไร้อารมณ์ใด ๆ ว่า ปีศาจผู้ชั่วช้า การสิ้นสุดของเจ้ามาถึงแล้ว พร้อมกับหยิบยันอาคมที่ซ่อนไว้ในแขนเสื้อขึ้นมาอย่างเงียบๆ ไปอิงเบิกตากว้าง ความสุขทั้งหมดของนางพังทลายลงในพริบตา นางเห็นความเมตตาที่เคยมีในดวงตาของซูเหยียน เปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นอันศักดิ์สิทธิ์ นางพยายามดิ้นรน แต่สายเกินไป พลังของยันอาคมได้ผูกมัดนางไว้แน่นหนา ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายนั้น ไปอิงไม่เสียใจที่ถูกสังหาร แต่เสียใจที่ความรักอันบริสุทธิ์ของนาง ถูกใช้เป็นอาวุธในการหักหลัง ซูเหยียนไม่ใช่เพียงชายหนุ่มผู้บริสุทธิ์ แต่แท้จริงแล้ว เขาคือนักพรตหนุ่มแห่งสำนักกำจัดมาร เขาได้ถูกส่งมายังหุบเขาไร้เงา เพื่อกำจัดปีศาจจิ้งจอกที่คอยกลืนกินวิญญาณ ซูเหยียนได้ตระหนักถึงตัวตนของนางตั้งแต่แรกที่พบกัน และเหตุผลที่เขาสามารถยืนอยู่ใกล้ไปอิงได้โดยไม่หวาดกลัว นั่นเพราะวิชาพรตของเขาแข็งแกร่งพอ นักพรตหนุ่มผู้ถือศีลสังหารปีศาจจิ้งจอกไปอิงได้อย่างไร้เยื่อใย กลิ่นอายของปีศาจได้จางหายไปจากหุบเขาไร้เงา ซูเหยียนเดินทางออกจากหุบเขาไร้เงาได้อย่างง่ายดาย เขามิได้ทิ้งไว้เพียงรอยเท้าเดียวเท่านั้น แต่มีทั้งรอยเท้าที่เดินเข้าไป และรอยเท้าที่เดินออกมาอย่างผู้มีชัย และแม้ว่าปีศาจจิ้งจอกจะตายไปแล้ว แต่ตำนานของหุบเขาไร้เงาก็ยังคงอยู่ว่า ผู้ที่ผ่านเส้นทางนี้ไปจะเหลือทิ้งไว้เพียงรอยเท้า และไม่เคยมีชีวิตกลับออกไปอีกได้ เพราะวิญญาณของไปอิงยังคงวนเวียนอยู่กับความรักของนาง จนถึงชั่วนิรันดร์
หากคุณหลงไหลในเรื่องราวลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่พลาดตำนานลึกลับเรื่องต่อไป เรื่องที่คุณอาจไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน